สวัสดีค่ะ อาจารย์จิตนะคะ วันนี้จะพานะคะ น้องออมสินนะคะ น้องออมสินบอกว่านะคะ วันนี้แม่หนูอยากกินยาคูค่ะแม่ก็เลยเอายาคูมาป้อนน้องออมสินนะคะออมสินกินยาคูยังลูกกินให้พวกพี่ๆเขาเห็นนะนะออมสินกินยาคูกับลูกอ๋อออมสินดูดยาคูใหญ่เลยนะคะออมสินบอกว่าวันนี้จะให้โชคนะคะตำนอยตำลาวแล้วก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์แม่ขอให้โชคดีนะคะออมสินบอกว่าวันนี้ทุกคนจะปังนะ ขอให้เฮงๆหมานๆกันนะ วันนี้นะคะออมสินบอกอุ้ยแม่ดูดแม่ทำไมกุมารน่ะ ที่แบบพิมพ์พลอยมินตาไปอยู่บ้านแม่แม่หนูไม่ได้ไปหรอกคือคือว่าพ่อบอกให้หนูอยู่ที่ร้านนะคะ แต่พวกพี่ๆเขาไม่มีที่นะคะก็เลยให้ไปอยู่ที่บ้านแม่จิตแต่วันนี้ออมสินอยู่ที่นี่ออมสินก็ดูดน้ำใหญ่ดูดนมดูดนมอยากคูขอให้พี่เขาถูกหวยกันนะ ปัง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 นะเลขอะไรเนาะ ออมสินบอกเลขอะไรเนาะ ออมสินบอกว่าแม่แม่วันนี้หนูว่าจะเป็นเลขเบิ้ลนะ เลขเบิ้ลนะเบิ้ลเบิ้ลเหรอลูกศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าเหรอโอเคโอเค จัดไปจัดไปจัดไปนะคะอย่าได้เสียขอให้ร่ำรวยจ้า